คำถามต่อไปนะครับ ชายแก่คนนี้ทำไมถึงเลือกแตงโม เพราะอะไร
แม่ดูสิ โอ้ เงินเยอะเงินเยอะจริงๆผู้ชายคนนี้ จริงๆแล้วนะในเรื่องนี้ เขาเคยมีความผิดหวังครั้งหนึ่งนะอาจจะไม่ใช่แค่เคยคุยเรื่องนี้
ผิดหวัง ชายแก่คนนี้ผิดหวัง
ใช่เพราะว่าหนึ่งแตงโมอาจจะไม่ร่วมด้วยหรือหันหลังนะคะในเรื่องนี้เห็นไหมมันจะเป็นภาพคนหันหลังนะคะแล้วเขามีความผิดหวังนะคะ
อืม
แล้วก็อะไรคือเงินทองเขามีเยอะแยะแต่ว่าอาจจะโดนปฏิเสธหรืออะไรเนาะ
ครับ
นี่เห็นไหมเขามีความผิดหวังมีอะไรอะไร
ความผิดหวังนี่คืออ่า
ในเรื่อง
ในเรื่องของอะไรบ้างครับ
เนี่ยเป็นวิบากกรรม ก็ในเรื่องของสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้แหละที่มันเป็นอุบัติเหตุหรือไม่อุบัติเหตุหรืออะไรคือน้องอาจจะไม่ เล่นด้วยหรือ
อืม
ในส่วนตรงนี้นะคุณแตงโมก็อย่างที่เราทราบๆคือเขามีแฟนแล้วนะคะ
ครับผม
เนี่ย มันก็เลยพลอยทำให้เหตุการณ์อย่างนี้มันเกิดขึ้น ฮะ
เป็นไปได้ไหมครับที่ชายแก่คนนี้เนี่ยเขาชอบแตงโมมานานแล้ว เลยอยากจะได้มาครอบครองหรือเปล่า เราอยากรู้นะครับ
งานหนัก จริงๆแล้วเขาอ่ะเป็นคนที่แบบออกแนวแบบ จะว่าเจ้าชู้แหละไพ่มันก็ออกมาอยู่แล้วเนาะในเรื่องของความรักสาวเศร้าหรืออะไรเงี้ย
อ่า ครับผม
เขาก็ชอบนะเพราะว่าเหมือนเขาเคยอาจจะทับทามมาก่อนนะเพราะมันไพ่ขึ้นงานหนักหลายต่อหลายครั้งอาจจะนะโดนปฏิเสธหรือถึงขั้นที่ตอนนี้คือต้องมาลากตัวกันและเป็นเรื่องเป็นราวกันขนาดนี้นะแม่คิดนะ
อืม ครับ
ในส่วนของไพ่มันออกมาอย่างนี้นะคะเพราะจริงๆแล้วเขาเป็นคนที่เนี่ยเป็นคนที่ผู้ชายคนนี้ลักษณะคนแก่ที่ ขี้เล่นเอาจริงไม่เอาจริงหลั่นล้าแบบเป็นคนที่เดินชมนกชมไม้ชมวิวเป็นคนที่
อืม
ไม่ได้เป็นคนที่จริงจังอะไรกับชีวิตนะอาจจะเคยทาบทามแต่น้องอาจจะไม่เล่นด้วยแล้วมาคราวนี้ก็เลยอาจจะเป็นเหตุการณ์อย่างนี้ เลยต้องเกิดอุบัติเหตุอะไรกันอย่างนี้